ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พอช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนครับทำการหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับสำหรับคนที่อยากหาเงินนะครับตัวนี้ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันคริสต์มาสนะทุกคนก็ จะมาสอนเพื่อนทำการหาเงินนะครับแอปนี้นะที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็ช่วงนี้มันเป็นโปรโมชั่นอยู่นะทุกคนเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับคนที่มีเหรียญค้างไว้นะครับเกมนี้นะครับก็เปิดมานานแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับตรงนี้โอเคนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับก็จะเป็นเกมแบบนี้เลยนะครับเป็นเกมหาเงินนะครับไม่ใช่เกมนี้เป็นแอปหาเงินนะครับ สำหรับ วิธีการหานะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะแนะนำวิธีการหาก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากหาหรือที่ใครอยากเล่นนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ M A O O V นะครับตรงนี้ก็ถ้าใครอยากพิมพ์ที่ Play Store นะครับก็สามารถพิมพ์ได้นะครับหรือถ้าใครอยากกดที่ใต้ล่างคลิปนะครับก็สามารถทำการ คลิกได้เหมือนกันนะครับเผื่อคนที่อยากเล่นละกันนะครับทุกคน วิธีการเล่นนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับตรงนี้เพียงแค่เรานะครับทำการกดเดินนะครับเราก็สามารถหาเงินได้นะครับตรงนี้โอเคนะครับให้เพื่อนๆกดที่เมนูที่สามนะครับตรงนี้ก็ หนึ่งกิโลเมตรนะครับจะเท่ากับหนึ่ง โอ โอ วี นะครับหนึ่ง โอ โอ วี นะทุกคนก็ ผมก็ลองเดินดูนะครับมันก็สามารถใช้ได้จริงนะทุกคนตรงนี้นะครับมันจะให้เรานะครับกดเริ่มเดินทางนะครับมันก็จะนับนะครับ หนึ่งกิโลเมตรนะครับจะเท่ากับหนึ่ง โอ โอ วี นะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับวิธีการหา point นะครับตัวนี้ก็สำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆนะครับผมก็แนะนำเลยนะส่วนคนที่ไม่ค่อยเดินทางนะครับแต่อยากเล่นนะครับตรงนี้ให้เพื่อนดูที่เมนูชวนเพื่อนนะครับเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่อยากชวนเพื่อนละกันนะครับทุกคนตรงนี้โอเคนะ วิธีการถอนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เราสามารถนะครับทำการถอนนะครับ เข้า True Money Wallet ก็ได้นะทุกคน หรือจะเข้า ดี แท็ก นะครับเป็นแบบเติมเงินนะครับทุกคนพร้อมเพย์ก็มีนะทุกคนพร้อมเพย์ก็มีนะครับก็ True True แล้วก็ เอ เอ เอส นะครับตรงนี้ก็ถ้าเป็นแบบธรรมดานะครับสำหรับการแลกนะครับก็จะใช้ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะทุกคน สี่ร้อยยี่สิบห้า โอ โอ วี หรือ สี่ร้อยยี่สิบห้า แต้มนะครับในการแลกหนึ่งบาทนะครับทุกคนแต่ช่วงโปรโมชั่นแบบนี้นะทุกคนก็ เปิดเจอเมื่อเช้าเองนะครับก็สำหรับคนที่อยากถอนนะครับตรงนี้ก็สามารถกดถอนได้เลยนะครับเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับหนึ่งบาทนะครับในวันคริสต์มาสนะครับทุกคนก็สามารถทำการถอนได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่อยากถอนนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมากดถอนให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับก็ กดไปเลยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับก็เป็นคริสต์มาสนะครับทุกคนเป็นคริสต์มาสนะครับโอเคขออนุญาตแคปหน้าจอนะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะให้เรานะครับทำการอ่านเงื่อนไขนะครับหนึ่งนะครับแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งหมายเลขนะครับสองนะครับแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนะครับสามนะครับก็แลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งอุปกรณ์นะครับก็แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถแลกได้หนึ่งครั้งนะครับทุกคนโอเคนะครับให้เพื่อนๆทำการ กรอกเบอร์นะครับตรงนี้เป็น เบอร์ wallet ของเพื่อนๆนะครับก็ทำการกรอกเข้าไปนะครับตรงนี้ โอเคนะครับสำหรับคนที่ทำการกรอกเป็นเบอร์ wallet นะครับหรือคนที่เป็นบัญชี wallet นะครับก็ทำการกรอกเบอร์เข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการเช็คดูนะครับว่า หมายเลขของเพื่อนๆนะครับ ครบหรือไม่นะครับหรือตัวเลขมันครบไหมหรือมันตรงกันไหมนะครับถ้าเพื่อนๆใส่ผิดนะครับมันก็จะไม่ถอนให้เพื่อนๆนะครับตรงนี้ก็ ทำการกดยืนยันไปนะครับกดยืนยันไปนะตรงนี้นะครับก็จะเขียนบอกว่าระบบทำ ทำการให้ท่านภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับตัวนี้ หนึ่งถึงสาม วันนะครับก็ทำการถอนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็สำหรับคนที่มีพอยค้างหรือแต้มค้างไว้นะครับก็สามารถแลกได้เช่นกันนะครับถึงมันจะน้อยนะทุกคนแต่ก็ถ้าใครมีแต้มไม่ถึงนะครับก็ไม่สามารถแลกได้หรือใครที่มีแต้มค้างอยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถแลกได้เช่นกันนะครับตรงนี้ก็แลกได้หนึ่งครั้งนะครับทุกคนก็แลกได้หนึ่งครั้งนะสำหรับคนที่อยากแลกนะครับก็ทำการแลกได้นะครับพวกนี้นะครับก็ หรือถ้าเป็นแลกแบบธรรมดานะครับก็จะใช้สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับตรงนี้ก็จะแลกได้หนึ่งบาทนะทุกคนก็ หายากนิดนึงนะครับทุกคนสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อคนที่ สนใจนะครับในการแลกแบบนี้นะครับก็เฉพาะวันคริสต์มาสเท่าเท่านั้นนะทุกคนถ้าใครมี point ค้างอยู่ก็รีบแลกเลยนะครับก็ ถึงมันจะน้อยก็เป็นเงินนะครับทุกคนก็เป็นเงินนะครับเป็น wallet นะครับทุกคนตรงนี้โอเคนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ